สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MoOOuHLive อีกแล้วครับผมใน mission ที่สามนะครับกับ ACE Combat เจ็ด นะฮะ เรานะครับ เราจะไปตะลุยกันมันอีกแล้วครับ โอเคครับ เราจะไปดู แผนผังเครื่องบินหน่อยนะ ผมอยากจะซื้อแต่งเพิ่มนะ ผมแบบว่าซิกแซกด้วยเหรอ อันนี้ quick นะ อันนี้ reload เร็ว สองหมื่นห้าพัน เลยเหรอ ลำต่อไปของเราก็จะเป็น Lightning เอฟ สามสิบห้า แล้วนะ เกราะเหรอ เอ่อ อ๋อ นี่ไปทางไตปูน นี่ครับ เราเอาเป็นตัวนี้ดีกว่านะฮะ ใช่ครับ อัปเกรดนะฮะ อัปเกรดมานะครับ อือหือ เกราะก็ดีนะ ผมว่าเอาเกราะไว้ด้วยก็ได้นะ นี่ก็ อันนี้ก็ดีครับ อ่ะ ขอ ขอปรับแต่งมันหน่อยนะ แล้วก็ซื้อเกราะหน่อย โอเค มีเหลือไหม อ่า เดี๋ยว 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 ขอซื้ออีกนิดนึง นี่ มีตังก็ซื้อไปนะฮะ ไปฮะ อันนี้ก็เพิ่ม Air to Air มันดีขึ้นนะ มีตังเหลือปะ ซื้อไป เอาไปครับ อันนี้เกี่ยวกับระเบิดนะ นี่ครับ รีโหลดจะเร็วขึ้น ห้าหมื่นเลยเหรอ ห้าหมื่นก็เอาครับ โอเค อันนี้ก็ ห้าหมื่นเหมือนกันนะครับ จะทำให้ อ่า อากาศถูกพื้นอะไรพวกนี้ จรวดมัน Attack มันเพิ่มขึ้นนะ ก็เอาไปนะครับ อันนี้ก็ ต้องใช้คำว่าหมดตูดแล้วนะฮะ โอเคครับ ทีนี้เรา Start Mission ครับผม แล้วก็เรามาปรับแต่งนะฮะ เอาเป็น Air to Air แล้วกันนะ อันนี้ โอ้โห อันนี้มัน มันเปลืองๆนะ อันนี้เราเซตไปแล้ว เซตพาร์ทนะฮะ โอ้แม่งเพียบ อ่า เราจะเอาออกไงฮะ อืม เอาออกครับ ใส่พวกนี้ไป ประมาณนี้นะ ดูดิ Air to Air เราแบบว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวอะ มันให้เลือกใส่นะ มัน มันให้แบบ ไปเลยด้วยกันนะฮะ
Mage Squadron, aircraft preparations complete.
จะไม่พูด พร่ำทำเพลงลุย นะครับ mission ที่สามนะครับผม โอ
Mage two, begin takeoff sequence.
้
You're cleared for launch.
ให้ เรา take off จากเครื่องบินนะฮะ คิดว่าน่าจะให้ลงจากเครื่อง
Mage Squadron, this is the situation.
บินนะ
Golem and the other bases squadrons already joined forces and are engaged.
อืม
You guys will arrive right in the middle of the action. Mage Squadron, eliminate all bandits in the current airspace. We have the upper hand, but that doesn't mean we can ease up. Good luck.
ไหนลอง ลอง Air to Air ดิ
Mage one, Wilco. Mage one to Golem one, thank your lucky stars. Looking good, Mage Squadron. Keep up that pressure. Trigger time to show the other guys that we get wet wild and do dirty, dirty things.
เจอเป้าหมายแล้ว นะ
Once you hit one of them, stick to them like glue.
มัน น่าจะล็อกไกลกว่าเดิมนะ
Don't let them out of your sights, even in the clouds.
ที่ ผมเดาไว้นะ
And so, your first hunting season begins.
อุ้ยแรงอ่ะ
Mage two, bandit down. Excellent work.
ล็อกไกลอ่ะ สวย ล็อกไกลอ่ะ ชอบอ่ะ ชอบ ลำนู้นเลยฮะ
If you can't evade a missile, use chaff and flares.
มันเป็น Air to Air นะเว้ย
Your fingers should still move, even if you're in a nine G turn.
อันนี้ อันนี้มันมาชิดไปนะครับ ไปข้างบนดีกว่าฮะ โอ้ค่อนข้างจะหมาหมู่นะฮะ ลุม ลุมชิบเป่ง เลย
Clouds are screwing up the accuracy.
ไปครับ โอ้โห สมกับเป็น Air to Air จริง
Three remaining.
เกรงใจ Air to Air ด้วย เออ มันดีฮะ มันคือดีเลยแหละ Air to Air เนี่ย ใช้ประหยัดนะฮะ มีน้อยฮะ แต่แม่งแรงมากครับ นัดเดียวนี่ร่วงเลยนะ ยังไงก็โดนน่ะ ดูดิ แบบ
Nice kill.
ยังไงก็โดนนะ ข้างล่างครับ F C E ระยะ สองพัน กว่าเนี่ยมันก็ล็อกแล้วนะ
Looks like they weren't ready for a fight.
สวยฮะ โอ้โห ไหม้กันเลยทีเดียว
Our radar shows no sign of bandits. You're in the clear.
เหลือสามนัด โคตร เปลือง
I haven't even broken a sweat. Missile incoming! Evade! Break!
โอ้โห
Break! Caution! Missile! Caution!
มันล็อกไว้ได้ไง เนี่ย
Large aircraft is approaching. All aircraft, stay alert.
มาจากไหน เนี่ย ยิงไกลมาเลยนะฮะ โอ้โห ไอ้ยานแม่มาว่ะ สุดยอดยานแม่มาฮะ ดูมัน โคตรโกง โอ้ย สุดยอดยานแม่ฮะ
We just learned that Erusea is utilizing the Arsenal Bird.
โอ้โห เอากดผิดโอ้เสียดาย
Those bastards. They had that thing combat ready this whole time.
โอ้ยแม่งมาถึง ล็อกเลย
Just waiting for mission command.
โอ้ยโอ้ยเป็นเส้นเลย
We'll live through this, Trigger. These guys are definitely a step above the last drones. These guys won't down easy.
โอ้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 
All aircraft, no change in game plan. Destroy the Arsenal Bird.
โอ้ โอ้ จะล็อกไปไหน
Golem Squadron, take out Big Baby Huey. Golem two, let's maintain altitude. I'm spiked!
จ่ออย่างนี้เลยฮะ แม่งโดน โดนล็อกชิบหายเลยนะฮะ
Skeleton one lost.
ล็อกกระจายจริงๆ
Skeleton two, take over command. Status? Verifying the situation. These things just don't let up. Golem two, missile, evade!
โอ้ยโดนล็อกโดนล็อกโอ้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 โฉบออกโฉบออก ต้องโฉบออกครับ หืมหืมหืม
Shit, Golem two, do you copy?
โอ้ย
This is Golem two. Instruments still appear to be functioning okay.
รอเครื่องไปเลย
Skeleton three's lost.
They just keep coming. What's the plan?
อืมยังจะมาล็อกอีก
Where's that report?
Continue to maintain air superiority.
H Q, what's happening?
Skykeeper, I repeat, maintain air superiority.
How'd that happen?
ล็อกอะไรเออนะโอ้โหมิดู missile ดิฮะ เส้น missile แม่งเพียบเลยนะฮะ
What the hell? Caution. All aircraft, stay alert.
Breaking!
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมี barrier ครับโอ้ยมันกลาง barrier โอ้ยเกือบเกือบ
Skeleton two lost. Skeleton Squadron is down. We've had too many losses. All squadrons, command has ordered a complete withdrawal. Leave the operation area immediately.
Brilliant observation. I noticed earlier, more of us would have survived to hear it.
Save your chatter for the debriefing.
มันกลาง barrier นะ
Golem and Mage Squadron, give our allies some time to escape.
Wilco, but Golem two's hit. Gotta send her back. Let's get dirty, Trigger.
Shoot down those U A Vs. Don't let them touch any friendlies.
Golem two, head back to base.
Gargoyle one, escort Golem two.
อืม
Continuing the mission. Still got my wings. Trigger doesn't need to fill in for me. I'm back and I...
เยอะจริงๆ
You won't make any difference up here.
ฮะ
Get back to base and cool your head.
กระสุนเราโหลดไม่ทันอ่ะ
Copy that. Returning home.
That a boy, Mage two. Just keep firing.
Missile did not connect.
Got one in my sights. Golem four, quick, break!
Mage two, U A V down.
Golem one, Fox two.
เผาขนเลย
Retreating aircraft, leave the A O. Allies will hold off pursuit. Golem Squadron, Mage Squadron,
มันเยอะ จริงๆฮะ
hang in there and come back safe. Mage two, locked.
Damn, I'm spiked. That's it, Trigger. They're machines. Don't show them any mercy.
Target destruction confirmed.
โอ้โหโอ้โห
Mage Squadron, you're going toe-to-toe with the U A Vs. Good work.
รอดไป ได้เว้ยเฮ้ยรอดไปได้
More U A Vs spotted. Gargoyle Squadron, they might cut off your retreat.
เขารอดไปได้ฮะต้อง
My status is fine. Affirmative.
ลำล่างนะ
This is Gargoyle one, leaving Operation Airspace with Golem two.
Retreating aircrafts, prepare for combat. It's a bogey.
สวย
Gargoyle one, Golem two, engage now. Attack.
One bandit, S U thirty.
ข้างบนครับข้างบน ข้างบน
Gargoyle one, caution, missile!
ข้างบนข้างบน
Skykeeper, Gargoyle one lost.
What the hell?
โดนไหมเนี่ย สวย
Golem two, status report.
ล่วงไปนะฮะโอ้ยเสียง
Just talk to me.
โดนรุมนะฮะต้องช่วยเพื่อนก่อน
I'm against an S U thirty. Orange wingtips. I can't shake it off. It's matching me move for move.
Golem two, stop dogfighting and run!
สวย ช่วยเพื่อนให้สลัดออกอะ
Focus.
โดนล็อกนะฮะ โอ้ยแม่งโดนตามแบบว่ารัวเลย
This one's mine.
เราดูดิ เอ้ยเพื่อนเราแม่งพลิกกลับมาตามนะฮะ
Mage two, missile away.
สวยฮะ สองลำ
Mage two, U A V down. Keep it up, buddy.
Short-range aircraft. We'll let you take it easy next time. I'm still shot
ไปกกโน้ต่อ
I'm dead meat. I don't get it.
เอาแก
Why isn't it opening fire?
ทำเสียงอย่างงี้
I'm scared.
ทำเสียงมันจะไม่ไหวนะฮะ
This is not good. Brownie, break off. Attack missed.
สวย
Golem and Mage Squadron, help us!
Get those U A Vs off of friends. That's it, baby.
Let Golem and Mage Squadron handle it.
Come to Poppy.
They'll pull through.
Get your asses out.
อยู่ข้างหลังเรานี่เองฮะ สวยครับผม
If Mage Squadron still have their hot shot,
เป็นปุ๋ยไปเลย
then we just might make it out.
ช่วยเพื่อนตรงนู้นต่อนะ ครับ
Don't look back, just have faith.
เร่งสปีดครับ
Golem and Mage, we owe you a debt, and we'll pay it.
Hell of a good job, Mage two. We want as many guys out here as possible.
I'm grateful you're around.
Golem two, what's your status? Status report!
ไปครับ
He's a predator. The weak get eaten.
เพื่อนบอกจะโดนอีก แล้ว
Golem two, get a hold of yourself! Golem two, get away from the enemy!
Mage two, support!
โอ้พลาดอ่ะ
Somebody!
กลับเร็วเร็วแบบเร็วครับ
Support!
ยังไง หน้าจอมืดไปฮะ หมายความว่ายังไงฮะ สวยครับ
Golem two, lost.
Shit.
ไปไหน
Skykeeper,
โอ้โห
where's the one that got Brownie?
มิดมันเชิด ขึ้นพอดี
Afraid he's long gone by now.
นะฮะ
Sorry.
สวย น่าจะหมดนะครับ ผมว่าจะหมดหมดแล้วนะฮะ
All U A Vs have been splashed.
I said what I had to say. About what? Not a girl who'd retreat. Just not in her D N A. That was the right decision at the time. No, I should have never let a fledgling like her out of my reach to begin with.
Golem Squadron, Mage Squadron, withdraw.
โอเคครับ mission complete นะฮะ โอ้ย ยานแม่มันบินไปนะฮะ มันเอาเก็บด้วยนะ อืม แหม เราเจอกันใหม่นะครับ มันหนีไปได้นะ ยันแม่เนี่ย
H two,
โอเคครับ
on radar.
เขาจะให้เรา take off บนเครื่องนะ นะฮะ
Mage Squadron, this is the situation.
เดี๋ยวน่าจะให้แบบลง จอดบนเครื่องบินนะ
Golem and the other bases squadrons already joined forces and are engaged.
เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ mission หน้า
You guys will arrive right in the middle of the action.
อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ คอมเมนต์เป็นกำลังใจได้
Mage Squadron, eliminate all bandits in the current airspace.
เจอกันใหม่ mission หน้า mission นี้บ๊ายบาย
We have the upper hand, but that doesn't mean we can ease up.